นะครับพี่เอ่อพี่เป็นคนดูแลคุณลุงนะครับ
ใช่ครับผม
ครับแกป่วยเป็นอย่างนี้มาประมาณกี่ปีแล้ว
ประมาณสักสองปีครับพี่ครับ
ครับ
แต่ก่อนแกเดินได้แต่ตอนนี้แกเดินไม่ได้ครับ
ครับอาการแกเป็นยังไงครับ
เหมือนแต่ก่อนแกแกแบบใช้ใช้แบบแกใช้ใช้ขาข้างเดียวอะพี่ครับ แล้วก็มือห้วย แต่ประมาณสักพักหนึ่งแกใช้ตูดตูดขยับเอาครับขยับขาไม่ได้
ครับ
คือเดินไม่ได้ครับพี่
ครับขาใช้การไม่ได้เลย
ใช่ครับ
เหมือนเป็นอัมพาตหรือ
เออเหมือนอัมพาตแหละครับผม
ครับ
สงสารแกบางทีแกก็เรียกไปซื้อโน่นซื้อนี่ให้แกครับ
ครับ
ตอนเช้าก็ซื้อข้าวมาให้แกครับ
ครับแล้วแกไม่มีญาติไม่มีลูกมีหลาน
ไม่ไม่มีครับ
ครับอยู่ตัวคนเดียวมาตลอดเลย
ใช่ครับ
ครับแล้วเมื่อก่อนแกทำงานอะไรครับตอน
แกไม่ได้งานทำงานนะครับพี่
อืมครับ
คือว่าเห็นแกแบบออกไปแล้วเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วห้องเช่านี่ใครเปิดให้ให้ให้แกอยู่
ไอ้เจ้าของครับ เจ้าของแฟลตครับผม
อืมให้อยู่ฟรีใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับก็คนแถวนี้ก็คอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอด
อ่าใช่ครับ เอาข้าวเอาน้ำเอาปลามาให้แกกินตอนเช้าถามแกทุกวันนะครับ กินข้าวยัง
ครับ
วันไหนไม่ได้กินก็เอาเอาให้แกครับ
ครับแล้วแกไม่ได้อาบน้ำสองปีไง
แกก็ไม่รู้เหมือนกันแกเปิดอยู่ในห้องครับ อยู่ห้องคนเดียว
ครับไปอยู่ในห้อง
ครับ
แต่ในห้องแกก็มีน้ำมีไฟ
มีมีทุกอย่างครับผม
ครับอืม
มีน้ำมีไฟใช้
ครับ
คือเขาเจ้าของแฟลตเขาให้ใช้ครับพี่
ครับก็ใช้ได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ
ครับอยู่ตรงนี้มาสองปี
ครับผม
ครับเออพี่อยากให้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยเหลืออะไรแกบ้างไหม
ก็อยากให้ช่วยเหลือแกสงสารแกครับเพราะแกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับตอนเนี้ย
ครับ
คือว่า เหมือนแกไม่อยากอยู่ตรงนี้ด้วยไงพี่คือว่ามันห้องมันก็เหมือนไม่มีคนมาดูแกอย่างเงี้ย
อืมครับ
ก็อยากให้หน่วยงานมาช่วยแก
ครับ
ครับ
มาช่วยพาแก
ทำบุญทางแกทำบุญให้แกหน่อยครับ
ครับ
เผื่อแกออกพ้นออกออกออกจากนี้ครับ
ครับ
อ่าใช่
แกอายุจะแปดสิบปีแล้วใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อืมโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับพี่ครับ
วันนี้สบายดีไหมครับ
ครับ
ครับเมื่อวานมีนักข่าวมาสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมครับ
นี่วันนี้จะมาอีก
ครับวันนี้จะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์อีกนะครับ
เนี่ย
ครับ แล้วคุณตาเป็นไงบ้างครับสุขภาพร่างกาย
แย่
แย่ครับ คุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ไป
แปดสิบครับอยู่บ้านเช่าคนเดียว
นี่เขาให้ให้อยู่
ครับ มีลูกลูกหลานคุณตาไม่มี
หรือ ไม่ได้
ครับอยู่ตัวคนเดียวมานานแล้วยังครับ
แบบจึก
อืม
นี่ไปไปไปไหนครับ
ครับ
ไปไหนคุณอยู่ตรงไหน
เออผมเป็นนักข่าวมาถ่ายคุณตาเลยแหละฮะ
อ๋อ
ครับเดี๋ยวจะมีหน่วยงานมาช่วยคุณตานะครับ แล้วคุณตาทานข้าวทานอะไรหรือยังครับ
เรียบร้อย
อ๋อครับ
เดี๋ยวดูดู
แล้วเวลาทานข้าวนี่คุณตาเอาข้าวที่ไหนมาทานก็เพื่อนบ้าน คอยเอาข้าวอะไรมาให้
ไม่มีเขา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 อะไร
อืมครับ
นี่ วันนี้ได้เยอะ
ครับ แล้วนิ้วมือคุณตาเป็นไงครับเจ็บไหมฮะข้างนู้น
นี่
อีกข้างหนึ่งนิ้วก้อย ครับข้างนู้นน่ะคุณตาข้างนู้น นิ้วนิ้วก้อยเป็นอะไรฮะ เงินหัก
อืม
เจ็บไหมคุณตาเจ็บไหมครับ
ไม่
ไม่เจ็บครับ อยากให้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยไหมครับคุณตา
ฮะ
อยากให้มีหน่วยงานเข้ามาช่วยไหม
ก็มาช่วยเยอะแล้ว
มาช่วยเยอะแล้วใช่ไหมฮะ ครับแต่คุณตาต้องการอะไรไหมครับตอนนี้
เงินไง
ครับ
ผมพิการไม่มีเงิน
<laughs> ครับมีบัตรสวัสดิการอะไรไหมฮะ
ไม่มีก็ต้องย้าย
ครับ ย้าย
ย้ายไปอีกสามอีกสามสี่วัน
ครับ อ๋อ ตอนนี้ก็มีหน่วยงานของสสอนุดิตเข้ามาช่วยบ้างไหมฮะ
ใครนะ
เออพี่เอกภพ
เอกพล
เอกภพ
ไม่รู้ผมจำไม่ได้
อืม ครับผมครับ โอเคครับคุณตา